สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันเสาร์มากันที่วันเสาร์ค่ะ ก็เสียงเรียกร้องมาจากวันเสาร์นะจ๊ะมาต่อมาต่อ อาจารย์พยายามทำให้ทุกคลิปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าจะช้าจะเร็วเท่านั้นแหละนะ โอเค สาวจ๋ามาดูกันซิ16 ถึง 31 ตุลานี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ โอเค มา เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading นะจ๊ะดวงทั่วๆไป อย่าอินกับเขามากจ้า อย่างที่บอก สวัสดีชาวส่อง สวัสดี FC สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆ ที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องนี้เป็นช่องแห่งสตรองและก็เอากำลังใจ เอาพลังงานบวกๆมาให้กับคุณ ให้คุณต่อสู้กับความรักที่มีปัญหาหรือการเจ็บการทุกข์ทรมานกับความรักนะคะอาจจะเป็นการชี้แนะชี้แนวทางทางออก และก็เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับพวกคุณด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ โอเคไพ่ใบแรกนะคะ main energy หลัก1ใบและพลังงานหลัก1ใบแล้วก็ ความรักของคุณ5ใบ คนที่คุณรัก5ใบ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต5ใบ ไพ่ใบแรกขึ้นมาก็ไม่สวยงามแล้วค่ะ ระวังนิดนึงนะคะ10ดาบค่ะ10ดาบการเจ็บซ้ำๆในที่เดิมๆระวังจะพบกับปัญหาทางสุขภาพด้วย มีหนี้มีสินการถูกหักหลังโดนโกง โดนทำร้ายร่างกายและหรือทำร้ายจิตใจ ยังไม่สามารถฟื้นฟูกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ระวังการเสียน้ำตาหรือ มันเป็นความรู้สึกที่ย่ำแย่นะคะ รอสักนิดเดี๋ยวคุณจะผ่านพ้นไป ระวังการเข้าโรงพยาบาลแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ ระวังความโศกเศร้าเสียใจ บางคนอาจจะตกงานหน่วยงานอาจจะยุบนะคะ บางคนในบางคนนะคะ เน้นว่าในบางคนนะคะ ระวังสูญเสียการสูญเสียจากอุบัติเหตุ หรือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าคุณมีโอกาสที่จะไปทำบุญสะเดาะเคราะห์สักหน่อย ก็น่าจะเป็นหนทางที่ดีนะคะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่อะไรมันถาโถมเข้ามา ถ้าเราพยายามเอาธรรมะเข้าข่มหรือทำบุญพยายามทำมันทำบุญทำกุศลซะอนัก เขาเรียกว่าท่านร้ายจะกลายเป็นดีได้เช่นเดียวกันนะคะ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงกรรมที่กระทำมาได้ แต่เราสามารถที่จะบรรเทามันได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ10ดาบ ถ้าในด้านความรักหมายถึงการเลิกราหย่าร้างหรือการที่จบความสัมพันธ์แบบที่คุณจะต้องทน ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทนมาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน คือเบื่อแล้วความคิดความรู้สึกที่วาดหวังอะไรก็แล้วแต่มันพังทลายลงมาหมดเลย เป็นความรู้สึกที่มันเดินต่อไม่ไหวแล้ว ฉันไม่ไหวกับตรงนี้ ฉันจะไปฉันเจ็บจนเกินจะพอ โอเคไหม ไพ่5ใบของคุณค่ะขึ้น อดีตปัจจุบันอนาคตขึ้น The Devil The Empress 3 ดาบแล้วก็ 8 ดาบ แล้วก็ The Star คุณอาจจะเข้าไปอยู่ในบางคนอาจารย์เน้นย้ำในบางคนนะคะ เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ซ้อน เจอคนที่เขามีเจ้าของแล้ว หรือความสัมพันธ์นี้เป็นการไปไปกลับกลับ on on off off รักรักเลิกเลิกกันมาหลายครั้ง แต่เราก็ไม่สามารถตัดใจ The Devil เป็นไพ่แห่งเวรกรรม ซึ่งไม่สามารถตัดจิตตัดใจจากคนคนนี้ได้ รักไม่ดีแต่ก็ยังอยากมีไว้ เขาก็ไม่ได้รักเรา เขาก็ทำไม่ดี ความสัมพันธ์ไม่ดี แต่ก็ยังอยากมีไว้ ยังคิดถึง ยังฝันถึง ยังอะไรอาวรณ์ยังห่วงหา อาจจะเป็นการผูกติดกับจิตสัมผัส จิตที่คุณสัมผัสเขาได้ มีความรู้สึกที่ลึกซึ้งถึงกันในจิตของคุณนะคะ เป็นไพ่แห่งเวรกรรม ตัดไม่ตาย ขายก็ไม่ขาด The Empress ค่ะ ระวังการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์นะคะ คุณอาจจะตั้งครรภ์ก็ได้ใน 3 เดือน 6 เดือนนี้ การก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์ การเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะกลับมารักตัวเอง คุณเป็น The Empress นะ ถ้าเป็นผู้หญิงระวังไปทำเขาตั้งครรภ์ถ้าเป็นผู้หญิงระวังท้อง ถ้าเป็นผู้ชายระวังไปทำเขาท้อง The Empress อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ดูดีจริง ๆ คุณอาจจะเป็นคนที่ดูดีมีสง่าราศีหรืออาจจะได้คู่ที่เป็นคู่ที่มีสตางค์ก็ได้ คนที่เป็นคู่ที่มีสตางค์จะเข้ามาในชีวิตก็เป็นไปได้นะคะ หรือคุณเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการ เป็นคนมีสตางค์เป็นคุณนายชี้นิ้วสั่ง หรือคนที่เขามองคุณก็อาจจะมองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สูง หรือผู้ชายที่สูงเกินไป เขาไม่สามารถที่จะเดินเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ก็เป็นไปได้ ดูดีมีชาติตระกูลนะคะ บางครั้งดูดีมีชาติตระกูลก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีความสุขในด้านของความรัก10ดาบ เอ้ย3ดาบ 3ดาบมาประกบกับ8ดาบแบบนี้ คุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มาเป็นระยะเวลานาน จะกลับก็ไม่ได้ จะไปก็ไม่ถึงละล้าละลัง โดนกักขังอยู่ในความทรงจำขอโทษนะคะ อาจารย์ดื่มน้ำที่ <coughs> คุณโดนกักขังอยู่ในความทรงจำเดิมๆ ความรักเดิมๆ ความเจ็บเดิมๆ กับ3คนของคุณอาจจะมีเจ้าของแล้ว หรือคุณเองมีเจ้าของแล้ว ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะพัฒนาไปไม่ได้ ในความเป็นจริง ความสัมพันธ์พัฒนาไม่ได้ แต่ในความรู้สึกในใจคุณยังอยากมีการรักกันอยู่ The Star พยายามเยียวยา พยายาม balance แล้วเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองนะคะ เสาร์มีการไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับมีการวนวนเวียนเวียนหรือเขามี choice คุณก็มี choice ก็ได้ไพ่เป็น vice versa ได้ หรือการเลือกไม่ได้ว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี จะเดินหน้าต่อหรือจะพอแค่นี้ หรือควรจะคุณยังอยู่วนวนเวียนเวียนอยู่ในกันและกันอยู่ คุณอาจจะไปเจอคนที่เขามีเจ้าของมีครอบครัวแล้ว หรือคุณเองเป็นคนที่รักครอบครัวทุ่มเทหรือทำอะไรก็ตาม เอาครอบครัวมาเป็นหลัก แต่คุณยังอยากพูดคุย ยังอยากมีเขาไว้ คุณเป็นคนเก่ง คุณอาจจะเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายก็ได้นะคะ เป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้ มีความสามารถมีตรรกะ มีคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่เก่งทีเดียวนะคะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์ดีด้วยล่ะ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครหลง ใครเมตตาปราณีประมาณนั้น คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณสองดาบ สี่เหรียญ ห้าถ้วย The World แล้วก็ Temperance สองดาบคือการตัดสินใจเลือกไม่ได้ เขาไม่พูดไม่คุยไม่อะไรทั้งนั้น ปล่อยให้ชะตาฟ้าลิขิตเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็น เขาไม่สามารถตัดสินใจเลือกได้เลย เขายังอยากกักคุณไว้ในความสัมพันธ์นี้กักไว้ทำไม ถ้าไม่รักจะกักทำไม เขาก็ยังมีใจให้กับคุณนั่นแหละ ยังมีจิตมีใจยังคิดถึงยังระลึกถึง สี่เหรียญเป็นการกักความสัมพันธ์ หรือสี่เหรียญเป็นการไม่บอกความรู้สึกที่แท้จริงในใจของเขาให้คุณฟัง เขาอาจจะชอบคุณรักคุณแต่เขาไม่พูดออกมาก็ได้ เขาเสียใจในความรู้สึกที่มันพังลงไป บางคนพังถล่มทลายกันลงไปแล้วนะคะ และแต่ยังคิดถึงกันอยู่ยังเฝ้ารอยังอะไรอาวรณ์ เขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนถ้ามันเวลามันย้อนกลับไปได้ เขาอยากจะเข้าไป ทำไปแก้ไขอดีตที่ผ่านมา The World คือการจบบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งเขาอาจกับคุณอาจจะจบลงแล้ว แต่มันไม่ใช่การจบแล้วสิ้นสุดหรอกค่ะ ถ้าไพ่ใบนี้ปรากฏอาจารย์บอกเลยว่าคุณจะมีการ move on แบบเป็นวงกลม ซึ่งยังสามารถกลับมาได้ Temperance มาบอกว่าเขาพยายามทำใจ บางเขาอาจจะมีการโยกย้ายการเดินทาง Temperance คือการทำใจทำใจให้ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น หรือทำใจไม่ให้รักมากเกินไป ไม่ให้เจ็บมากเกินไป ไม่ให้หลงมากเกินไปก็เป็นไปได้ เขาบอกว่าเขาเป็นผู้ให้แต่เขาไม่ได้รับการ ตอบสนอง ให้ใจให้การดูแลให้ความจริงใจ แต่เขาไม่ได้อะไรกลับคืนไปเลย คนคนนี้เป็นคนใจบุญนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น เขากลับมารักตัวเองแล้วหนทางที่ดีที่สุดของเขาเขามองว่าการกลับมารักตัวเอง น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด และตั้งกำแพงสูงๆเพื่อไม่ให้คุณก้าวเข้าไปในความสัมพันธ์นั้น เพราะว่าการก้าวเข้าไปมันไม่สามารถที่จะเลือกได้ พยายามจะอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะ คนคนนี้พยายามไปโฟกัสเรื่องอาชีพ งานเงินกับสิ่งที่เป็นอยู่ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ มีคนพยายามมองอยู่ว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาลงทุนแล้วได้อะไร ลงแรงลงทุนให้ใจให้การดูแล อาจจะ support ดูแลกันในเรื่องจิตใจแล้วได้อะไรกลับคืนมาไหม อยากได้ความสุขนั้นคืนมาบ้าง King of Swords มาบอกว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนเด็ดเดี่ยว มีตรรกะ มีความคิดหวน เป็นคนที่เป็นคนตรงๆ ขวานผ่าซากนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเขายังมี passion กับคุณอยู่ ความต้องการ passion ความต้องการ ความปรารถนา เขาอาจจะอยากบล็อกคุณ บางคนบล็อกกันไปแล้ว บางคนยังอยากตามสืบตามส่อง ยังตามเฝ้ามองเรื่องราวต่างๆ ในอดีต ยังมีความรู้สึกที่มันลึกซึ้งถึงกัน มีความรู้สึกที่มัน มัน บางคนบล็อกกายบล็อกใจพยายามปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกเพราะว่าที่ผ่านมามันเป็นความเจ็บซ้ำๆในที่เดิมๆเหมือนเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วไม่สามารถแก้ปัญหาได้มันไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุการอยากเริ่มต้นใหม่ของใครบางคนไม่อยากทนเจ็บอยู่แบบนี้อีกแล้วค่ะอยากเริ่มต้นแต่เป็นการ move on ที่เป็นวงกลมเขาคิดยังไงกับคุณคะ เสา Lover ค่ะรักนี้ยังเป็นรักที่ถูกเลือกเขาบอกว่าเขาอยากได้ความรักที่เป็นอิสระคุณ support เขาหรอเขาเป็นสายเปย์ เขาเป็นสายเปย์ใช่ไหมใครเปย์ใครคุณเปย์เขาหรือเขาเปย์คุณความรักครั้งนี้มันมีเงินทองอุปสรรค <coughs> มีเงินทองมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องค่ะเขาเป็น The Fool เขาอยากได้ความรักที่เป็นอิสระไม่ผูกมัด ไม่ต้องคิดเยอะบางคนเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆยังรักสนุกรักการเที่ยวเล่นเอาตัวเองเป็นสิ่งที่คือความสุขของฉันมาก่อนอะประมาณนั้นแต่เขายังสืบยังส่องยังตามเฝ้าสังเกตการเรื่องราวของคุณต่างๆอยากรู้อยากเห็น ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ลับๆระวังความสัมพันธ์ที่ถูกเปิดเผยด้วยเขาไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมีความกังวลใจมีความไม่ปลอดภัยมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจแต่เขาคิดถึงคุณอยู่นะมากๆด้วยรักครั้งนี้อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมหรือรักต่างวัยก็เป็นได้ นะคะรักที่มีความแตกต่าง คุณอาจจะคุยกับราศีมังกร ราศีมังกรราศีเมถุนไฟเมษสิงห์ธนู มีน ลมเมถุนตุลกุม คุณล่ะคิดยังไงกับเขาคะ คุณอยากได้ความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ค่ะอยากให้เขาพูดอยากให้เขาเคลียร์เพราะคุณรักเขา เขาอาจจะใช้คำพูดเพื่อหว่านล้อมระวังการทะเลาะกันทะเลาะกันด้วยวาจาทะเลาะกันด้วยใจหรือเป็นสงครามเงียบสงครามประสาทสงครามที่นิ่งๆใส่กันไม่มีใครยอมใครค่ะ Queen of Swords กับ King of Swords อีโก้จัดมาเต็มทั้งคู่และก็มีความรู้สึกว่าฉันก็มีดีเธอก็มีดีต่างคนต่างนิ่งเฉยแต่ยังคุณเองยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้ไว้คุณรักเขาคุณบอกคุณรักเขาถึงจะทะเลาะกันกี่ครั้งกี่หนมันจะมีใครสักคนที่ต้องยอมทั้งที่ในความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆคุณรู้ ว่าความสัมพันธ์นี้มันผิดที่ผิดทางผิดเวลามันไปยากลำบากคุณรู้คุณตระหนักได้แต่คุณไม่สามารถทำได้คุณพยายามที่จะทำใจกับมันหลายรอบแล้วแต่ทำไม่ได้นะ มีคนมาขอโอกาสคุณต้อเด็กเหรอคะเห็นเด็กไพ่เด็กขึ้นมา เขาเด็กกว่าคุณหรือคุณเด็กกว่าเขาคะมีไพ่ของเด็กขึ้นมาหลายใบทีเดียวการขอโอกาส การขอการเริ่มต้นการขอการพัฒนาหรือการกลับมาวนกลับมาของสิ่งเก่าๆอาจารย์มองเห็นสิ่งเก่าๆนะจ๊ะ คนที่เบรกกันไปแล้วคนที่ไม่พูดไม่คุยไม่คบกันและคนที่นิ่งเฉยใส่กันหรือบางคนที่จบกันไปแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว จะมีโอกาสกลับมาไหมยังมีโอกาสกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมคะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสกลับมาพัฒนาได้ไหม 7 8 ถ้วย การเดินจากไปค่ะ แต่ไม่ได้จากไปแบบถาวรหรอกเป็นการพักเบรกมากกว่า มี3ถ้วยเข้ามาด้วยคือ มันอาจจะเป็นใครไปปาร์ตี้ใครไปปาร์ตี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วค่ะ มันทำใจลำบาก มันยากต่อการทำใจ มันรับไม่ได้กับการทำใจ คุณอาจจะคุยกับราศีกัน The Hermit 3ถ้วย มามันมีใครคนใดคนหนึ่งที่มามีบทบาทและอิทธิพลกับจิตใจเขาให้ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้แต่ถามว่าจะกลับมาไหมกลับมาเพราะเงินหรือเปล่าเงินไปง้อเขาสิเขาจะกลับมาค่ะ เงินผลประโยชน์และเงินทองนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวอยู่แล้วและไม่สามารถทำอะไรได้กับความสัมพันธ์นี้เลย การเดินจากไปสู่สิ่งใหม่ แต่ถามว่ากลับมันเดินไปเป็นวงกลมนะอาจารย์มอง เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน เขาอยากได้ความชัดเจน พูดคุยชัดเจนมาว่าจะเอายังไง นี่ไง บางคนบล็อกกันไปแล้วบล็อกไลน์บล็อกเฟซ unfriend ด้วยซ้ำบางคน unfriend เสร็จแล้วก็มาเพิ่มเพื่อนต่อด้วยซ้ำเป็นการไปจริงๆนะ เป็นการไปไปกลับกลับ The Empress คุณก็คิดว่า คุณสามารถที่จะก้าวเขาอยากให้ความรักครั้งนี้กลับมา แต่เขาต้องการความชัดเจนมากกว่านี้ คุณเป็น The Empress ของเขาอะเขายังรักคุณเขายังอยากกลับมา แต่ King of Swords กับ3ดาบมาบอกว่าเขาเจ็บกับความสัมพันธ์นี้รักไหมรักชอบไหมชอบ แต่มันเจ็บเกินที่จะอยู่ตรงนี้แล้ว คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคะ The Moon ใครมีใครแทงข้างหลังใครคะ มีการปิดบังซ่อนเร้นในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชอบมาพากล ความสัมพันธ์ที่มันอึมครึม Tower มันถึงพังลงมานะคะ ความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนอกใจหรือมีคู่ หรือมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เพิ่มนะคะ คุณบอกว่าคุณพยายาม ที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้แล้ว คุณทำดีที่สุดแล้วถึงคุณจะรักเขา แต่คุณก็จะยอมจบและคุณจะยอมเจ็บและจบมันไป เขายังเขาล่ะ ฝากบอกคุณ5ใบสิ เขาเป็นเดอะ ความสัมพันธ์นี้ไม่มีความชัดเจนค่ะ เขาจะส่งข้อความหาคุณแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว เขามองความสัมพันธ์แบบนี้ เขายังอยากได้โอกาส เขายังอยากให้คุณกลับมาค่ะ เขารักคุณค่ะ คุณต่างคนต่างรักกัน ต่างคนต่างมีใจเข้าหากัน แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถ มีคนคนหนึ่งที่มีคู่หลายคนเลย มีช้อยเยอะ แล้วก็เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม เจ้าชู้ทีเดียวในความสัมพันธ์นี้ มีทั้งคนรักเก่าและคนรักใหม่อยู่ในนี้ด้วย นะคะ เขาจะทักคุณกลับมา คุณล่ะ ฝากบอกเขา5ใบสิ คุณบอกว่า Judgment คุณอยากหลุดพ้นจากความรู้สึก รู้สึกรัก รู้สึกทุกข์ รู้สึกทรมาน คุณจะถือเขาไว้ในมือแบบเงียบๆ แล้วนั่งอยู่บนบัลลังก์ของคุณ คุณรู้สึกได้ว่าเขาไม่น่าไว้ใจ คุณรู้สึกว่าเขาแทงคุณข้างหลังอะทรยศหักหลัง คุณไม่เชื่อใจ แต่ถามว่าคุณก็รักไหม คุณรู้แต่คุณก็รัก คุณพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ แต่เริ่มต้นใหม่กับอะไรล่ะ เริ่มต้นใหม่กับ กับเขาต่อให้เขาทำแบบนี้กับคุณสักกี่ครั้งกี่หนคุณก็พร้อมจะให้อภัย เพราะคนคนนี้เป็น The Magician เป็นคนที่หว่านล้อมคนเก่ง เป็นคนที่สามารถนำพาความสุขมาให้คุณพร้อมๆกับความทุกข์ในเวลาเดียวกัน คุณบอกว่าคุณก็มีอีโก้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าไม่เห็นฉัน ไม่รักฉัน ไม่ให้ความสำคัญ ไม่ดูแล ไม่ใส่ใจ ไม่ให้ความชัดเจน ฉันก็มีค่ามากพอ หรือคุณเองเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ซ้อนจ้ะ ถามตัวคุณเอง เสา ขอไพ่แนะนำ5ใบ อย่ากักเลย ไม่รักจะกักทำไม ความรักยังอยู่ตรงนี้2ดาบตัดสินใจเลือกซะค่ะ ตัดสินใจให้หาความยุติธรรมให้ตัวคุณเองซะ จริงๆ คุณเป็น The High Priestess คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ลับๆมานานแค่ไหนแล้ว เจ็บไหมกับความสัมพันธ์นี้ ถึงรักเขารักไปเจ็บไปแล้วทำอะไรไม่ได้ ตัดสินใจก็ไม่ได้ อยากหยุดพัก อยากหยุดนิ่ง อยากได้ความชัดเจน คุณอยากได้อะไรคุณจะไม่ได้จากคนคนนี้ค่ะ ไพ่แนะนำว่า ตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ซะ ถึงรักก็ต้องยอมตัดใจ เพราะความสัมพันธ์นี้ไม่มีอนาคตให้คุณเลย กลับมารักตัวเองอย่างชาญฉลาด บางคนอยู่ในความสัมพันธ์เพราะเงิน บางคนเขาอยู่กับคุณเพราะเงินเช่นเดียวกัน เงินซื้อความสบายใจ เงินเท่าไหร่ถึงจะพอ ถ้าคนรักคุณด้วยเงิน เขาไม่ไปไหนเพราะตังค่ะ เพราะฉะนั้นเงินซื้อความสบายใจ เงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ เงินซื้อความซื่อสัตย์ไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเงินซื้อคนไม่ได้ค่ะ ซื้อได้ ซื้อคนได้ แต่ซื้อความจริงใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นเลือกเอา ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้เช่นเดียวกัน เลือกเอาเสาว่าคุณจะตัดใจจากรักครั้งนี้ หรือคุณจะเจ็บและยอมอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้แล้วเจ็บไปอีกนานแสนนาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ